อิมานิ ปังสุกูลจีวรานิ ปังสุกูลจีวรา
接受我們
接受我們
的袈裟
的袈裟
及供養品。
เจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุล
ข้าพเจ้าในการบัดนี้
ปัจจยาที จตุปัจจยาที สัพพทิวารา
敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願以，
我們願以
文化基金。
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทย
นิมยัง ภันเต
อิมานิมยัง ภันเต
ธัมมกายปฏิรูปานิ 虔誠供養
虔誠供養
比丘僧。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
องค์พระธรรมกายประจำตัว
นิ
อิมานิ
คิลานะเภสัชชานิ
請比丘僧眾接受我們的肉
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ยารักษา
มานิมยัง ภันเต
อิมานิมยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
尊敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願以膳食，
我們願以膳食。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
呢个功德祝福大家身體健康，心想事成，萬事如意，事事順利，有正見大智慧，有殊勝功德波羅蜜，早日證入涅槃啦！
สาธุ。